So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move faster than rewind. When you put your body on.
ขออภัยสำหรับการที่ห่างหายไปแบบยาวนานนะคะและตอนนี้มินจิก็กลับมาทำคลิปนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชาหา SR รุงโอจิกันนะคะ จริงๆก็มาแบบไม่ตั้งตัวนะคะ ทุกคนแบบว่าเพชรไม่มีให้ <laughs> สุ่มแล้วนะคะ แต่ก็มีสต็อกใน story อยู่เนาะและจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลย ก็คือก่อนหน้านี้สุ่มไปแล้ว2โลนะคะ ก็เกลือเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันนะคะ นี่10โลเนาะ โอ้โห ขอบมืด SSR ไม่ได้แน่นอนนะคะ มาเรามาดูกันต่อเลย โอ้โห 2ทองนะคะทุกคน แบบคาดการที่จะได้รุงโอจิคือน้อยมากเลยนะคะ โอ้โห ได้คูโระมาเลยนะคะทุกคน เหลืออีก1ทองนะคะ ขอให้ได้รุงโอจิก็ยังดีนะคะ อ้าว มาสักทีนะคะ รุงโอจิของเรามาแล้วนะคะ โอ้โห นี่แหละคือเป้าหมายของเรานะคะ SR นะคะ ไม่ใช่ SSR นะ ใน10โลนี้นะคะ เราได้โอจิมาเพียงแค่1ใบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมินจิจะขอไปเก็บเพชรในเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เพราะว่ามินจิดองไว้ในนั้นนะคะ รอแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ก็ไปค้นหามาทุกซอกทุกมุมของ story เลยนะคะ ก็เก็บมาได้253นะคะ ก็แบบว่ามีเท่านี้จริงๆนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลย เรามาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะได้ของลุงโอจิไหมในรอบนี้นะคะ โอ้โห ขอบไม่มืดนะคะ จะมีโอกาสได้โคกะกับเขาหรือเปล่านะ มาแล้วนะ มาดูหรือเปล่าว่าจะได้โคกะกับเขาไหมนะ ได้มา2ทองนะคะ อ้าว ได้รุงโอจิมาอีก1ใบนะคะ โอเค เป้าหมายทะลุเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างน้อยเก็บการ์ดของเมนตัวเองต้องมีบวกนะคะทุกคน นี่ของใครคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ อ่านไม่ออกนะ โอ้โห ชิซุกินะคะ โอ้โห พี่หลุดเลทมาไกลมากเลยนะพี่นะ โอ้โห พี่ เอาตรงนะ ชิซุกิเนี่ย แย่งซีนมา2ตู้แล้วนะ รวมกับตู้นี้เป็นตู้ที่2แล้วนะคะ โอ้โห ตั้งแต่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ ชิซุกิแย่งซีนดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ 20 โลนะคะ ได้ชิซุกิหลุดเลทมานะคะ ก็ได้ลุงโอจิมาอีก1ใบนะคะ ก็ทะลุเป้าหมายเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ในสำหรับการ์ด SR ที่ไม่ใช่ SSR นะคะ SSR เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางอยู่แล้ว แต่ SR เนี่ยก็คือถ้าเราเพิ่มบวกเพิ่มอะไรเนี่ย มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงท่าทางแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนเมื่อตอนไหนนะคะ เดี๋ยวถ้าทุกคน เดี๋ยวมินจิจะทำให้ลงตอนท้ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ และยังไงสุดท้ายนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
Like dynamite.